สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินมานะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวของอาชีพอาชีพหนึ่งที่คนต่างจังหวัดมีการทำกันอยู่นะครับ นั่นก็คืออาชีพคนทำบั้งไฟขายนะครับมีพี่ท่านหนึ่งมาทานกาแฟที่ร้านผมอะครับ ก็มีการพูดคุยกัน ก็เผอิญว่ามีการคุยกันในเรื่องของการทำบั้งไฟนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าการทำบั้งไฟเนี่ยก็จะทำเพื่อไปแข่งในช่วงประเพณีหรือเทศกาลนี้เท่านั้นนะนะครับ ตอนนี้วงการของการแข่งบั้งไฟเนี่ยมันเป็นธุรกิจไปแล้วนะครับ ก็คือว่ามันจะมีการจัดแข่งเนี่ยทุกวัน แล้วก็จะออกไปในเชิงของการพนันซะด้วยซ้ำนะครับ ก็คล้ายๆกับพวกการแข่งตีไก่ การแข่งชนวัว จะเป็นลักษณะของการจัดเป็นสนามแข่งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีคนเนี่ยเอาบั้งไฟไปจุดแข่งกัน ก็จะมีของรางวัลให้ด้วย แล้วก็คนที่เข้าไปดูเนี่ยก็ต้องซื้อบัตรเข้าไปด้วยนะครับ ก็เป็นธุรกิจการขายของอะไรกันตรงนั้นด้วยเบี้ยบ้ายรายทางนี้ก็คงจะเยอะพอสมควรนะนี่อะไรอะไรก็เปลี่ยนให้เป็นธุรกิจกันหมดแล้วนะครับ